บ่าย 2:20 ครับ ที่ชุมชนหนองสาหร่าย ซอย 8 ครับ เขาเรียกว่าซอยนิคม ลำตะคอง 8 อยู่ใกล้ๆกับ โรงเรียนปากช่อง อบต.ปากช่อง นะครับ ซอยนี้ก็เป็นซอยที่เข้าไปยังวัดหนองสาหร่าย นะฮะ ผมก็นั่ง ทานกาแฟ อยู่ที่ร้านของน้องเอครับอาทิตยา น้องเขาทำห้องพักด้วย นะห้องพัก Double P House ครับ <coughs> Double P House เป็นห้องพัก รายเดือนและก็รายวัน ตอนนี้รายเดือนก็เต็มแล้วนะครับรายวันก็มี3ห้องด้วยกัน ถ้าพัก วันธรรมดา600กว่าบาทครับ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์800กว่าบาท นะ ก็รอคุยกับทาง ดร.สาธิต ปิติวรานะครับ ผู้สมัครนายกเทศบาล นายกเทศมนตรีเมืองปากช่อง นะฮะ ในนามของ พรรคประชาชน เป็นแนวใหม่ นะฮะ ว่าผู้สมัครนายกนะ ก็ขับรถประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับไปพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้อง ในชุมชนต่างๆในเขตเทศบาล อำเภอปากช่องเนี่ยเป็นเทศบาลเมืองเลยนะครับ ปกติเทศบาลเมืองจะอยู่เฉพาะในเขตเมือง ในเขตอำเภอเมืองแต่ละจังหวัด จะเป็นเทศบาลเมือง แต่ของปากช่องนี่อาจจะมี อาณาบริเวณมีพี่น้องประชาชน อยู่แบบเข้าหลักเกณฑ์ที่จะเป็นเทศบาลเมืองได้ครับ ตั้งในวันที่ 22 ธันวาคม วันนี้วันที่ 19 ก็เหลือเวลาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งแหละนะครับ เนื่องจากว่านายก คนที่แล้วเนี่ยนะครับ ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ ก็ต้องสมัครใหม่ก่อนที่จะครบวาระ ความจริงเทศบาลนี่จะครบวาระในเดือนพฤษภาคมปี 68 นะครับ ผมก็เตรียมสำเนาบัตร นะครับเพื่อที่จะให้ ทางผู้สมัครเนี่ย ไปยื่น ให้ผมเป็นผู้ช่วยหาเสียง นะครับ นี่การทำงานในภาวะที่มันดูจำกัด นะในเรื่องของเงินทุนด้วยแหละผมดูนะครับ แล้ว คนที่เราจะเชิญชวนเข้ามาร่วมทีมเนี่ย นะครับ เขาก็ต้อง ต้องหาเงินหาทอง หรือไม่ความสนใจที่จะมารวมตัวกัน คิดอ่านเพื่อบ้านเพื่อเมืองเนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก็ต้องลองทำดู ใน1 เดือนเนี่ยก็เหมือนเป็นงานวิจัย นะครับหลังจากเราคิด ออกมาแล้วเนี่ยว่า เราจะพูดคุยกับผู้นำ ในแต่ละชุมชนอย่างไร นะครับให้เขาเกิดแนวคิดใหม่ นะฮะ แนวคิดที่ต้องทวนกระแส ค่านิยมสังคม ที่ไม่ได้เอาเงินเป็นตัวนำเอางานเอาความสามารถ เอาความรักถิ่น นะครับ ความร่วมไม้ร่วมมือมาช่วยกัน ถ้าเราเกิด ความสามัคคีนะฮะอุดมการณ์เป้าหมายร่วมกันแล้วเนี่ยเราก็จะนำสิ่งที่เรามีแต่ละคนมาช่วยกัน นะครับคนมีเงินก็มาลงขันช่วยกัน คนมีสถานที่มีบ้านพัก มีรถที่ใช้ประชาสัมพันธ์ มีเวลา มีกำลังคนมีแรงงาน ในช่วง1 เดือนนี่ครับ ตัวผมเองก็ ถ้ามันมีที่พัก มีที่พักมีอาหาร สำหรับรับประทาน มีรถ ที่จะเดินทาง ไปพบปะผู้นำ อธิบายความให้ได้เข้าใจ นะฮะ ก็จะมาช่วยทำได้ เพราะส่วนตัวผมเองก็คงไม่ได้มีเงินมา ลงขันมาวางอะไรนะครับเอาเป็นว่า1 เดือนเนี่ยเราจะมีสมาธิ ทำ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับวันที่23 ถึง 27ก็จะมีการรับสมัครอบจ.ในแต่ละจังหวัดก็ดูที่ว่าเราจะเดินทาง ไปช่วยจังหวัดอะไร ที่มันเหตุปัจจัยมันพร้อมมูลนะครับ พี่น้องลูกหลานชาว TikTok หรือชาวโซเชียลที่กำลังชมอยู่เนี่ย นะครับผมก็อยากให้มาร่วมไม้ร่วมมือกัน นะครับช่วยกันเพื่อที่จะเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง บางแห่งนะบางจังหวัดก็จะ มีพรรคนะครับเข้าไปช่วยด้วยอย่างเช่นการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่อุดรธานี นะครับ อุดรธานี ที่ภูเก็ต ที่นครศรีธรรมราช ในวันที่ 24 นะครับพฤศจิกายนนี้ ก็เหลือเวลาอยู่ 5-6 วันเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้ง ส่วนในเขตเทศบาล เมืองปากช่องเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลจากมวกเหล็ก อย่างผมเดินทางมาก็มาด้วยรถไฟกลับด้วยรถไฟได้ นะครับแล้วก็นั่งรถสองแถวมาที่ สามแยกหนองสลาย เดี๋ยวตรงนี้มาดูว่า หลังจากคุยกับทางผู้สมัครแล้วเนี่ย จะมีที่พักตรงไหนอย่างไร นะครับ แล้วเครื่องไม้เครื่องมือ ทรัพยากร นะที่มี มากน้อยแค่ไหนนะครับ เงินทุนที่จะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยคงจะต้องคุยนะครับ หรือว่า ก็จะทำตามแผนงานนะครับเพราะมันมีข้อจำกัดนะแต่ละอย่างไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบหรอกนะครับนี่ก็อย่างเวลาผมจะมานั่งพูดนั่งคุย ก็ออกมาจากห้องแอร์อากาศมันก็เริ่มรู้สึกร้อนแล้วนะครับแต่ถ้านั่งข้างใน เสียงมันก็จะรบกวน นะผู้ที่อยู่ข้างในครับ นั่งมาข้างในครับเพราะ ข้างนอกรู้สึกร้อน ถ้าผู้สมัครมาก็จะนั่งตรงนี้แหละหันหน้าเขาคุยกันแบบนี้ นะครับ